ก็มีเยอะควรจะคิด ตอนนี้เราคิดว่าน้ำท่วมเนี่ยเราควรจะคิดจะช่วยเหลือกันยังไงดีกว่า แล้วสิ่งอย่างนี้มันกันเขาก็เดือดร้อนเราคิดยังไงจะทำให้เขาไม่เดือดร้อน ก็เหมือนคนอื่นมาทำร้ายชีวิตเรามั่ง
ใส่นิดนึงนะเกี่ยวกับ คนที่มองพวกเนี้ยว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วอยากจะทำร้ายมันเจอมันก็จะฆ่าจะทำร้ายมันอยากจะฝากบอกอะไรเขา
ตัวมันเท่ากันหมดเลยเนาะ
ไปเดือนเดียวสองเดือนไอ้พวกเนี้ย เนี่ยเราควรจะไปเขาก็ไป บอกไปถอยไปไปก่อนใหญ่กับตัวนี้มากผมก็กะไม่ถูกนะเขาก็จะไปหลายวันเลย
ร้อยเอ็ด
มันก็กิน เข้านั่งคุย
ผมเข้าไง
ตัวหางกุดอะไร
โอ้ไปออกทีวีด้วยเหรอ โอ้โหกลายเป็นเพื่อนเหี้ยไปเลยนะผม นกไหนก็อะไรมันก็จะมาอยู่ สมัยก่อนนั้นนกกระจอกเยอะ
ผมไม่มี
ไอ้พวกนี้มันมาเบื่อ
เรามันก็อยู่
กินนกกินอะไรเมื่อก่อนงูจะเยอะตอนนี้ไม่มีไงก่อนจะมีต้นตาลมีอะไรอะไรแบบนี้พอปลูกบ้านมากขึ้นพอปลูกบ้านมากขึ้นก็ สองตัวก็พอ ที่มันเกินไปก็ปล่อยมันบางทีมันก็อยู่กับต้นไม้มาต้นเล็กมันจะหนีขึ้นมาต้นไม้ครับ มันให้เขากินให้เขาอยู่แล้วก็ถือว่าเราได้บุญไปด้วย
เรานับจากอ่าแจโต้เขาหาให้
มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีตัวสองตัวที่เราจะระวังได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้มันมากเกินไปที่เราระวังได้ไม่ได้ว่าไอ้ตัวอื่นมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย คล้ายๆฉลาดขึ้น ฉลาดมากขึ้น เนี่ยกระดูกเนี่ยเขาก็กินไม่ได้เท่าไหร่ อันนี้ยังเล็กกว่าตัวนั้น มันไม่ยอมมาไม่ยอมมามันเก่ง เนี่ยตัวเล็กก็จะออกมาอีกแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาถ้าเกิดมาไอ้ตัวนี้กินเสร็จตัวนั้นก็จะไปมันก็จะวนเวียนกันไปวนเวียนกันไปถ้าวันไหนที่มันมีอาหารเยอะ มันกินอิ่มมันก็บางวันมันก็จะไม่ค่อยมา บางวันจะไม่ค่อยมา ตัวนั้นตัวที่เดินมานั่นก็ยังยังยังเล็กอยู่นะ
ตัวน้อยๆมาตัว ถ้าเกิดเยอะจริงๆนี่เยอะมีประมาณกี่ตัว
เป็นสิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวจะมารุมอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันจะมาอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยเนี่ยคนนี้ก็จะต้องคอยดูหางเขาด้วยถ้าเกิดว่าเขา จะเริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกันนะเดี๋ยวผม ผมจะไปเหวี่ยงไอ้ตรงนี้ให้มันก่อนนะ
ยังไม่ใหญ่นะ
ตัวเล็ก
แต่มีเล็กกว่านั้นอีกอ่ะ
อืม
แล้วก็
แต่น้ำท่วมไม่รู้ไปไหน
บางทีเราทำงานเพลินๆกลัวมันจะฟาดเอาหลังเอาหางมันมาฟาดอะไรเงี้ยต้องคอยให้ลูกน้องคอยบอกกัน
อืม
หายหายหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเอาน้ำไปราดมันนะมันไม่เคยหนี มันก็นอนสบาย
เคยเคยนะเอาน้ำสายยางฉีดแรงๆเอามีดเคาะกับเขียงเอาฝาหม้อตีกันเนี่ยเราต้องวิ่งหนีมันไม่ใช่มันวิ่งหนีเรา
ของมันอะ สาหร่ายขึ้นข้างหลังนะแล้วก็ เอาน้ำราดมันนี้มันเฉยรู้สึกโอ้ดีจังเลย
มันต้องแอบอยู่ตรงนั้นนะมันไม่ยอมเข้ามาฉลาด
ขาขา